สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ
เดือดมากเทพโพธิ์งามด่าโน้ตอุดม ความรู้สูงแต่คำพูดต่ำ เทพโพธิ์งามนักแสดงตลกชื่อดังได้ไลฟ์สดผ่านเพจขนมเปี๊ยะขั้นเทพ และมีช่วงหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์โน้ตอุดม กับกรณีประเด็นดราม่าทอล์กโชว์เดี่ยว 13 ที่กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ว่า เล่าเรื่องไอ้โน้ตอุดม ไอ้นี่พูดอะไรของมันก็ไม่รู้ มันจะบ้าหรือเปล่า เมื่อก่อนผมก็รู้จักกับมัน มันก็ปั้นรูปให้เรา แต่เราไม่รู้หรอกว่าเป็นคนแบบนี้ การศึกษาความรู้มันช่วยอะไรไม่ได้จริงๆหรอวะ ไอ้โน้ต มึงพูดอะไรของมึงออกมา เหมือนไม่มีความคิดเลยหรอวะ มีความรู้ขนาดนั้นแล้ว ไปติไปว่าเขา ถามว่ามึงทำอะไรได้ดีกว่าผู้นำเขาไหม ไปพูดอะไรเขาอย่างนั้น มึงก็ต้องพูดสิ่งที่ดีของเขาบ้าง ถึงจะโอเค สิ่งที่พูดก็เหมือนที่เขาพูดกันเลย ตกลงมึงเอามุกเก่าๆ มาใช้หรอ มึงต้องไปอยู่กับณัฐวุฒิโน่น อารมณ์เดียวกัน เราทำอะไรเราอย่าไปถึงขนาดนั้นสิ เรากำลังดีๆอยู่ เดี๋ยวเราจะพลอยเสียไปด้วย เราต้องเอาความจริงมาพูด เราเป็นนักแสดงหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่ามามีเล่ห์เหลี่ยมสิ แล้วจะไปหนักข้างหนึ่งข้างไหนก็ไม่ได้ เราเป็นนักแสดงเราต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่เอาคนบางคนมาเพื่อผลประโยชน์ของมึงเอง รู้เลยเพื่อผลประโยชน์ของมึงนะ ที่มึงกล้าพูดขนาดนี้มันไม่สมควร ระดับมึงแล้วความรู้ก็ดี วุฒิก็ดี ทำไมต้อง แต่ตรงนี้คิดได้แค่นี้เหรอวะ กูป.4 นะมึง จบอะไร ม.อะไรก็ไม่รู้ แต่กูว่ามึงพูดผิด มึงคิดผิด มึงทำตรงนี้มึงพลาด กูจะบอกให้ มึงดีอยู่แล้ว มาพูดแบบนี้ไม่ถูก มึงเอาตามเขาหมดเลย มึงต้องเอาจากใจมึงบ้าง มึงไม่เห็นเหรอเขาทำอะไรเยอะแยะซะหมด มึงไม่เห็นเลยเหรอ กูถามจริงๆ มึงพูดเหมือนใครพูด เหมือนกับมด มึงไปฟังสคริปต์ใครมา หรือไปตามใครเขาผลประโยชน์ของมึง ทำให้มึงลืมตัว ทำให้มึงพูดอะไรออกมาที่ไม่สมควรพูดระดับมึงนะ กูสูงกว่า กูเยอะความรู้ เอยอะไรเอย สูงกว่าประชาชนเยอะ แต่การพูดของมึงเสือกต่ำกว่ากูอีกเหรอ เขาทำอะไรไว้บ้าง มึงก็ต้องพูดให้ชัดเจน ไม่ใช่เอาแต่ฝ่ายเดียว มันไม่ใช่ แล้วมึงก็พูดใช่ไหมว่าคนขับเครื่องบินเป็นรปภ. คำว่ารปภ.ไม่มีความรู้แต่ไปขับเครื่องบิน เปรียบเทียบกับนายกมันไม่สมควรจริงๆ กูเคยพูดก่อนมึงตั้งเยอะที่เคยพูดว่ามีบางคนจะเอาลูกมาเป็น แล้วมันเป็นได้หรอ วุฒิความรู้อะไรยังไม่มี ก็เหมือนที่มึงเปรียบรปภ.นั่นแหละ กูพูดมาแล้วแต่มึงเห็นไหม เขาก็มาแบบสบายด้วย มาให้เห็นชัดเจนด้วย เขาผิดอะไรมากมาย มึงถึงได้ไปอะไรขนาดนั้น กูว่ามึงไม่ถูกต้องหรอก กูเคยชอบมึงนะ แต่มาพูดแบบนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่ามึงต้องรักประยุทธ์นะ กูไม่ชอบบางอย่างเขาเหมือนกัน แต่ตรงนั้นมึงไม่ถูก มึงต้องดูสิว่าเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า มีหลักฐานไอ้รู้หรือเปล่าที่ทำทุกวัน นี่มันเป็นเส้นขีดแดง มึงอย่าไปทำอย่างนั้น เดี๋ยวอนาคตจะดรอปลงไปเรื่อย พวกสลิ่มก็ชอบมึงเยอะนะ กูยังชอบเลย แต่พอมาพูดแบบนี้กูอ่อนใจเลยไอ้โน้ต มึงอย่าทำอย่างนั้น เรื่องอีกเยอะแยะที่เอามาพูดมาเล่นได้ มึงจะพูดเล่นได้ก็ไม่ว่า แต่อย่าเกินไป เอาซะเสียหายเลย เวลาเกิดเหตุการณ์วิกฤต ไม่เคยเห็นพวกมึงเลยนะ แต่พอเบาโอ้โห โผล่มาเยอะเลย เวลาบ้านเมืองวิกฤตกูเห็นเงียบหมด ไม่เห็นออกมาช่วยประเทศเลย ไม่ได้เรื่อง ส้นตีน พวกนักแสดงดาราส้นตีน เวลาบ้านเมืองวิกฤตหายกันหมด แต่พอเบาๆออกมากรูกันเต็มเลย เปิดคอนเสิร์ตบ้างอะไรบ้าง มึงอยู่มาได้เพราะใคร ยุคประยุทธ์ใช่ไหม อะไรก็อย่าให้เกินไปสิวะ จะติใครว่าใครก็เกรงใจเขาบ้าง เขาคนทำงาน คนเดียวจะเข้าใจคน 70 ล้านคนเหรอ มึงทำได้ไหมล่ะ กูว่ามึงทำไม่ได้หรอก มึงคุยได้ แต่มึงทำไม่ได้ เล่นตลกมึงยังต้องซ้อมเลย ต้องไปประเทศโน้น ประเทศนี้ หามุกมา มึงคิดว่ากูไม่รู้เหรอ เอาอย่างกูสิ พูดชัดๆ เอาสดๆ นี้แหละ กูไม่ได้ 10 ปีมาโชว์ที กูพูดแทบทุกวัน วันละ 2 ชั่วโมง มึงมาพูดอย่างกูบ้างดิ เรามีความรู้ขนาดนี้ไอ้โน้ต กูจะบอกให้ กูยังรักมึงอยู่ อย่าไปเสียคนตรงนี้ มึงรวยอยู่แล้ว กูไม่ห่วงหรอก แต่ห่วงว่าคนเราดีอยู่แล้ว อย่ามาทำอะไรแบบนี้ อย่าเอาใจข้างหนึ่งมากเกินไป แล้วทับถมอีกข้างหนึ่ง มันไม่ใช่แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ